เปิดตัวแล้ว vivo S15 Series ใช้ชิป Dimensity 8100 ให้จอ E5 AMOLED 120Hz กล้องหลังเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล มีกันสั่น OIS และชาร์จไว 80 วัตต์ ล่าสุดทาง vivo ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง vivo S15 และ vivo S15 Pro ที่มีจุดเด่นด้านการใช้หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ AMOLED 120Hz จากทาง Samsung พร้อมทั้งชิปประมวลผลระดับเรือธงอีกด้วยครับ เริ่มกันที่รุ่น vivo S15 มีหน้าจอแสดงผล AMOLED 120Hz ขนาด 6.62 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD Plus มีค่าความสว่างสูงสุดระดับ 1,300 นิต รองรับการแสดงผลมาตรฐาน HDR10 Plus ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 870 มีแรมให้เลือก 8 GB กับ 12 GB ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 3.1 มีให้เลือก 128 GB กับ 256 GB ครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด64 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.9 กล้อง ultra wide ความละเอียด8ล้านพิกเซล มุมมองในการรับภาพ 120 องศา และกล้อง depth ความละเอียด2ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว 66 วัตต์ สามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก 0 ถึง 50% ได้ในเวลาเพียงแค่ 18 นาทีเท่านั้นครับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนแบบ Vapor Chamber ที่สามารถช่วยลดอุณหภูมิภายในตัวเครื่องได้ประมาณ 1.2 องศาเลยทีเดียวครับ ส่วนรุ่น vivo S15 Pro มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED มีค่า refresh rate 120 Hz เช่นเดียวกันกับรุ่นปกติ แต่มาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่าเล็กน้อยที่ 6.56 นิ้ว และใช้เทคโนโลยีหน้าจอแบบ E5 จากทาง Samsung ซึ่งจะช่วยประหยัดการใช้พลังงานมากขึ้น และแสดงผลได้ดีกว่าเดิม โดยมาพร้อมกับค่าความสว่างสูงสุดระดับ 1,500 นิต พร้อมรองรับการแสดงผลตามมาตรฐาน HDR10 Plus และค่าคอนทราสต์ระดับ 8 ล้านต่อ 1 ค่า Touch Sampling Rate ระดับสูงสุด 1,000 Hz ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 8100 มีแรมให้เลือก 8 GB 12 GB ส่วนรอมให้มาที่256 GB กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์รับภาพ Sony IMX 766V มีขนาดเซ็นเซอร์รับภาพขนาด 1 มีขนาดเซ็นเซอร์รับภาพ1ส่วน 1.56 นิ้ว พร้อมระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ OIS กล้อง ultra wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล มีองศาในการรับภาพกว้าง 166 องศา และกล้อง depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว 80 วัตต์ สามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก 0 ถึง 70% ได้ในเวลาเพียงแค่ 18 นาทีเท่านั้นครับ และชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% ได้ในเวลาเพียง 35 นาทีครับ สมาร์ทโฟน vivo S15 Series มีรุ่นราคาตามนี้ครับ vivo S15 รุ่นแรม 8 GB ROM 128 GB ราคาอยู่ที่ 2,699 หยวน หรือประมาณ 13,800 บาท รุ่นแรม 8 GB ROM 256 GB ราคาอยู่ที่ 2,999 หยวน หรือประมาณ 15,700 บาท และรุ่นแรม 12 GB ROM 256 GB ราคาอยู่ที่ 3,299 หยวน หรือประมาณ 16,900 บาท vivo S15 Pro รุ่น RAM 8 GB ROM 256 GB ราคาอยู่ที่ 3,399 หยวน หรือประมาณ 17,400 บาท และรุ่น RAM 12 GB ROM 256 GB ราคาอยู่ที่ 3,699 หยวน หรือประมาณ 18,900 บาท สมาร์ทโฟน vivo S15 Series จะเริ่มวางจำหน่ายที่ประเทศจีนก่อนเป็นที่แรกนะครับ ส่วนบ้านเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ